กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็ตอนเช้าๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง ก็พากันมานั่งผิงไฟคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทางน้องแหล่กับแม่ก็สิมาเฮ็ดอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง สิมาเฮ็ดอันกาแฟนมกิน เพราะว่าซื้ออันมาเฮ็ดเอง เฮ็ดกินตอนเช้าพ่อแม่พี่น้อง อากาศหนาวๆ จนสิเป็นหวัดเป็นไอแหละ ทางน้องแหล่เองกะ เฮาซื้อมามื้อวานนี่บ่นมนะแม่
มื้อวานนี่เบิด
มื้อนี้ทางน้องแหล่กะสิมาเขียนเจียบันทึก เขียนเจียบันทึก อากาศหนาวๆ นี่เนาะกับพี่นมนี่ กลิ่นหอมๆ หน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าบ่ซื้อน้ำก้อนใส่ก็ยาก อากาศหนาวๆ แบบนี้ มันหนาวเด้อค่ะ
สิได้ใช้พูน มันสิกินแต่เช้าอันนี้ก็เนาะ
อยู่ ก็เว้าซื่อๆ นี่แล้ว เขียนเจียนี่เฮากดมานี่
แต่เช้านี่ก็สิส่งมาส่งให้มึง
ฮะ
เอาแต่เช้านี่ก็สิส่ง เขาสิมาขายให้น่ะ
แฮะ เฮ็ดกาแฟนมกิน
นมบ่พอเอาอีกก่อน
<laughs> บ่พอบ่
อืม
คือบดไวแท้ ป้องเท่าใดในนมน่ะ
ที่มา
ป้าตอ15,000โดยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทางน้องละน้อยเพิ่นก็ มาพิงไพ่แหละ เบิ่งเบิ่งเออสีนั่นนี่ เป็นได้ไหมแซ่บบ่
เป็น
นมเบิดไวโพดอู้
น้ำมันเลี้ยงเป็นไส้โอไปเลย
เอาแล้ว
<laughs>
ยังมันคือเป็นน้ำโอเลงน้ำเตโอ โอ้ยน้ำโอเลงน้ำเตโอก็กินได้เบิดนะ
นมมีพ่อกับมันเหรอ <coughs> น้อยใช้นมน้อย
นมบ่พอหรือเป็นแนวนี้เนาะ หนาวบ่ละน้อยจะหน่อยเราไป หาอาบน้ำแต่งตัวได้ ต้มน้ำร้อนก็ได้
อืม เบิ่งความหวานพอแล้วบ่ พอหวานทีนี้ พอเชื่อหวานทีนี้พอแล้ว ชิมเนาะ พอแค่นี้แล้วพอแล้วหวาน
อืม
แม่เลย
คือหวานแห้งแท้
แล้วกูเขานะ
บัดนี้ยังพอหวานเจ้าก็ได้หวานบ่แห้ง
พอแล้วเนาะฉัน
อืม บางคนหวานนี่คือว่าบ่พอเจ้านี่
มันแนวใช่เลยพอกัน
หวานแล้วหวานแล้ว สิจำนมกับข้าวบ่ละบุ้ย เฮ้ยเห็นยังเจ้าการ
นี่แม่ที่เดชก็ดอละเนาะ
เห็นยังแนวสิดี
<coughs> จำนงกับเขาอะไร
บอกคือเฮาบ่เคยจำเฮาก็ยังเคยจำ
<coughs> ยังแล้ว
ไปเอาไป
ยัง
นับเบิ่งหมอนก็เด้อ
เอา
1
นมให้จำนะ
2 3 4 5 6 7 8โอ้8อัน
นึ่งข้าวชุบสุกร
หนึ่งเข่า มาสบายดี อันปลาลุงเอื้อเนี่ยละน้อย คือว่าสบายดีแหละ มาพิงไพ่ก็ได้ เอื้อก็ลืมว่าวซ้ำ
แล้วก็การละดันน้ำมาเนี่ย
เอาจับอันนี้
ว่าจะให้ กินน้ำ
แล้วนอนรับป้ามูเลยละหน่อย บ่ได้เลือก
ได้ดี
เลย เป็นหนาวพ่อแม่พี่น้อง
แนว
ตุ่มผ้าแพรอยู่
แนว แนว นั่นรับป้ามูเนี่ย
ฮะ
อยากนอน
ไฟนอนหลับปะ เขียนเจียบันทึก
ตากู แดงเลยนะ
มือวันก็จนเอาผมมานั่นออกมันยังบ่มีเจ้าก็ได้ ห่านตัวเดียวนี่ก็เอาที่ได้เนาะ กับไก่อะนะ
งาน
เออเนาะเป็ดว่าพิษ
แม่เอากระเพนมมาให้แม่กินเลย
น่าจักเลย
แม่หาตั้งจะพอกอยู่หัน
ตั้งก็กอกอยู่หันว่า
ไปอยู่รถถีบ
นี่สิกับเอานะ
เขาสิใส่ยังไง
ไปเอาให้เขาแม่
มันก็ใช้กล้อง
ให้เขา
กระตุกกระติกไป
บ่มีกองเนาะ มีตุกน้ำน้อยยังใครเน่
ไปเอาให้เขาแม่ อ๋อ
เตะอีเน่ก็เลย
อากาศหนาวๆเขียนบ่อยากได้ปานใด ยิบ
เอา ก็ เห็นน้อยละ นมพอมันนี่นมบ่พอมันหลายโพด คืออี ดีมากเลยจ้ะ เอา น้อย
บวก
เช้า เพราะ นัวปากเดินเลย
กินยังละบุย
มันเป็นไอ้เลี้ยง
มัดผมมีผมใหม่เด้อโอเลี้ยงบ่มันกาแฟ
มันเป็นไอ้เลี้ยงน้อยๆเอ้ย
เอ้ยก็เสียวไปกินคือกัน เรามาเราก็เอาไปกินเบิร์ดเลยของเฮานะเฮาอยากเอากินอยู่พุ่นนะแม่
จักว่ากับเพดำอีพอว่าจัก
มาหลอกส่งแล้วนะมันก็นะ
เออเราก็ส่งเป็นเนาะแม่นแหละเนาะ เฮาเลยส่งบ่เป็นแม่สอนเฮาส่งในมื้อน่ะ เฮาก็อยากส่งคือกัน
เพิ่นยากจังบ่ เอานมใส่เอาน้ำตาลใส่แล้วก็
คือใส่หลายอย่างจำพร้อมจังหวานทั้งนมทั้งน้ำตาล
แล้วก็เอาเกลือใส่
หืมเกลือมันก็เค็มแล้วเนาะ ละหน่อยนี่เว้าไป
บ่เค็มดอก
เสือ แป้งเสือ หนึ่งตัว เจียเอื้อย ที่เขียน ตัวปื้มตัวนี้นี่ มาใส่ตัวนี้บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง เป็นเจียอันบันทึกของน้องแหล่ที่ว่าน้องแหล่เฮ็ดเวียกอยู่ในบ่อน ศูนย์นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องแบบมี เจียบันทึกข้างในแบบเวลาเบิดเดือนแล้วก็ เอาเจียอันนี้ลงไปให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ไล่เงินเดือนให้แบบเฮาเฮ็ดหยังแต่ละมื้อเฮาก็จดใส่นี่แต่ละมื้อพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องเหล่ก็เอามาเขียนอยู่เฮือนมื้อนี้ก็ได้แบบ อยู่พุ่นก็เฮ็ดเวียกบ่ได้มีเวลาเขียนพ่อแม่พี่น้องปัดมาตอนค่ำก็ ฮอดแต่ละมื้อก็แบบบ่ได้เขียน แบบทางน้องเหล่ก็ย้านลืมพ่อแม่พี่น้องก็เลยเอามาเขียนอยู่เฮือน ตอนเช้าๆนี่แหละ แม่เจ้าสินึ่งข้าวบ่ตัวนี้นะ
นั่นแหละ
หืม
เมื่อคืนนี้เขาห้องเพลงแล้วก็
เพลงหยัง
คืนนี้
เพลงหยังเลย
โอ้ย บ่ว่าแหละ
ละน้อยไปโรงเรียนเลยใส่เสื้อแขนยาวเด้อจังหน่อยสิบ่สบายนะ มักจะได้มักบ่ใส่เสื้อแขนยาวนะ ลมมันอันนั้นเลยมันหนาวเลย เวลานอนเลยเป็นไข้เป็นหวัดจังหน่อยนะ เห็นไออยู่เด้อ ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว ใส่เสื้อขาวแล้วแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว จังบ่หนาว ก็เดียวเสื้อแขนยาวเอ้ยก็หายนุ่งเลย เป็นหยังคือบ่ใส่ มันหนาวเอ้ยบอกค่ะ
น่าใช่เธอแต่นั่นอ๋ออีดีมมนู
เอามา
น้องดีเพิ่นก็ไปย่ามมื้อนี้ก็พ่อแม่พี่น้อง
น่าพูดน่าช่วงขายาวไปพูด
จะหน่อยเพิ่นก็มาแล้ว
ช่วงขายาว
เงา
ยังแม่ หนาวหน่อยละน้อย นี่เลยทางน้องแหล่เขียน แบบเขียนทางหน้านี้แล้วก็มาเขียนทางหลังนำพ่อแม่พี่น้อง แบบเป็นรายการ จะหน่อยเอ่ยก็เมื่อหับน้อง เมื่อหับเบอร์ลินท่านี่มัน ซบแตกพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็คือกัน ไปเห็ดเวียงเมื่อวานนี้อยู่บ่ม่วนเลยแบบซบมันแตกแล้วก็บ่มีลิบมันทา เขายืมไปเด้อแม่มื้อนี้
กูอยู่กูท่ายัง
ก็ยัง
อ้าวนุ่งชงนี่
โย
มานุ่งอยู่พี่ก่อนไหม เนี่ย มาไว้ พี่
ไปเป็นหนุ่มอยู่ปะ
เสือกเอามาพ่อ
ออกไปออกไปออกไป ให้เพิ่นไปนุ่งเครื่องก่อนพ่อแม่พี่น้อง ไปลินเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าซักเสื้อขาวให้หรือบ่เด้ออยู่เฮือนก็ได้ มื้อนี้ไปโรงเรียนกันมื้อนี้กะ
โอ้ยมายังเป็น
ก็มาพุ่นแล้ว
มายังเป็นนะ
จักหน่อยเฮาก็สิเมื่อหาเพิ่นแล้วนี่
มึงเชื่อป่ะเนี่ย โอ้ยขัน โอ้ยคือขี้ไก่เลยเนาะแพ้กับผม
ตัวที่สอง แต้มแบบ
นี่นะ ข้าวไม่ฉันกินค่ะ ดีกันมันก็เชื่อเฮาเชื่อเฮาบ่เต็งของน้องเชื่อมึง
เนี่ย จูนไปเลยนั่น งามลาบาดนี้ เสือน้องดีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องจังได๋เพิ่นมาเพิ่นกะ <laughs> เชื่อเฮาเลย นุ่งก่อนจักหน่อย คันเพิ่นมาก็แก้ให้เพิ่น งามเด้อเสือน้องดีนี่ นั่งพิงไฟยามเช้าแล้วก็นึ่งข้าวพร้อมพ่อแม่พี่น้อง
มาบินละน้อยเป็นสิท่านี่สิติ้งมัน
ให้เฮายืมเนี่ยเด้อ
แม่นพอ แม่นพอ
ยืมไปทานเดี๋ยว โซบเฮาแตก อยู่บนเฮ็ดเวียกเฮาอัน นั่งจุ่มเบิดมื้อเฮาเฮ็ด อันกับศพแตกนี่นะ
ใส่บ่แม่
อยากไปซื้อตลาดกะบ่กล้าไปย่านรถ
ขี้ไก่มาแต่ใช้ ไม่ได้ขี้ไก่
แต่ละเทื่อกับไปกับเพื่อนละตีเพราะว่าเพิ่นก็แบบ ขี่รถก็แบบลึงแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เจียนแล้วหั่นแหละ ทางน้องเหลพัดยัง
แหละ
ย่านๆอยู่ฮะ
แล้วนะขี้ไก่วันนี้นะแม่
กระเพนม
กาแฟดำ
กระเพดำ ทงหนึ่งเลย
แม่อัน
แม่เอาสอง
เขาเอ็ดเนี่ยนะเอ็ดเขาเอ็ดช่องคาเฟ่นะกับแม่อันนี้แล้ว
แม่เอา
บอก
มันเห็นมันเป็นมิตรเป็นมิตรนั่นเองมันยัง
เอา
เอายัง
เอาหยัง
เอาอันนั้น ซ้อนนั่น
ซอเฮ็ดยัง
เออ
อย่าบอกได้สิคนนะนี่
บอก
เออ อ้าน ปึ้มไม่เปื้อน ดีนายอันนี้เนาะ เช็ดใส่นี่ก็ได้นะ ละหน่อยนี่แนวพอดีระวังเลย บิดแก้มมันเด้
มัก มักกะเพมักกะเพอื่นเลย
นะติดปึ้มน้องแหล่เลยผมเป็นพี่น้องนี่
อันนี้แล้ว
นี่เขามาปั่นดินปั่น
ละหน่อยนี่ขี้ดื้อแท้
แหลมขี้ดื้อ
เดี๋ยวไปซื้อนมกินแล้วไปซื้อนมให้กินแล้วบาทนี่
ไปเก็บมันมากกะเพมากอันนั้นเนี่ยก็เอ็ดอันนี้แล้ว
อันเดียวกันเนาะกับเขาเห็ดกาแฟเห็นบ่
อืม
เฮาบ่ได้หูเด้นี่ตัดผ่าศพ หมอนรีดผ่าเก้า
มันใช่อันนมน้อยก็เป็นน้ำมันเลี้ยง น้ำมันเลี้ยงบัด เชื่อน้ำลายก็มันก็เพิ่งเดินกาแฟนม
อย่ามาปลาใกล้แล้วนะละน้อยโย ตีได้นี่ ตัดผ่าศพหมอน รีดผ่ากาว เขียนผิดแล้วบัดนี้
วันนี้ในนั่งอันเชิงก็เชิงก็จะโดมได้เลย
สอง
เชิงมันก็เชิงกันในครับ
หนาวๆปานนี้ยังไปสอนอยู่เนาะ
เขาสิช้าเอา มันแห้งเลย จะเอาไปที่ ตรงนี้มีไปอยู่เฮือนบ่ ได้ไป
เราบ่ได้มาบ่ซะ
หมักมีไปอยู่เฮือน
เอ้า เออแม่นแหละเนาะสอนสองคนเขาลืม
เพื่อนท้องอย่างรถมันก็ขี่มันบ่ได้
ฮะ เออ
ไปซื้ออัน เขาเปียกอยู่บรรทัดว่านนี่ก็ไปผู้เดียวละ เมื่อกี้โต๊ะเขาอีดีก็บังคับ ป้าไปดินทันในเตี้ยแล้วก็ไปผู้เดียวแล้ว
อืม ตัวไปแบบนี้แหละแม่คันสั่นกะรถก็ไปบ่ได้ เด็กน้อยกะหลังจะไปนำ
แค่มันชักกระโดดไปยัน ชุมพลตก
ยัน ยันหลุดอีพอกกระโดดไปผ่าน
รถกระโดด
กระโดดมันเขาเรียกเลยมัน นะ มันชักกระโดดไป มันมีคือตะเก้าอะไรมันเท่นะ พัน
โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ
น้ำมัน สวัสดีนะน้อย
ไป
สวัสดีล่ะ
สบายดี
โดย ตอนนี้กะประมาณนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง มานั่งพิงไฟยามเช้าทางน้องแหล่ก็เขียนเจียบันทึกของน้องแหล่พ่อแม่พี่น้องโดย พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อกะขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ กะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่เว้าผิดก็ต้องขอโทษหลายๆพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี